ไปหยิบ ไปหยิบ อ่ะ ของใคร โทรศัพท์ของใครคืนคนนั้น ของใครคืนคนนั้นเลย โอ้ เก่ง ของยิสุ อ่ะ ของใคร ดู ของใคร โอ้ ของพ่อ โห เก่ง
ใช่เหรอ
ใช่ อ่ะ มาอีก ของใคร ดู ของใคร โอ้ ของแม่ เก่ง ขอบคุณค่ะ อ่ะ เหลืออีกสองเครื่อง ของใคร ของใคร โอ้ ป้าโอ เก่ง เก่ง อ้าว อ่ะ อีก ของใคร อุ้ย ของใคร โอ้
ไม่รู้น่ะ วางใหม่อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ ลุงหนุ่มอย่าแกล้งหนู เก่ง
ของใครเดี๋ยว
อ้าว เหลืออีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งของใคร
ใครเนี่ย
เครื่องหนึ่งใครดู
มันตามเครื่องตัด
โอ้ย ของตาเปียก โอ้ เก่ง
อ้าว เหรอ นึกว่าแม่นึกว่าของแม่
อ้าว อันนี้ของใคร ของใคร หัวเราะ
ของใคร ของจีจี้ นี่ของจีจี้
โอ้ ของจีจี้ เก่งมากเลยจีจี้ โอ้ย ไหนหันหน้าหน่อย
จีจี้ หันหน้า